พายุมหาภัยทางเศรษฐกิจมาเยือน แต่ธนาคารกลางสหรัฐยังคงนิ่งอยู่ จุดรับรองต่อไปของบิตคอยน์อยู่ที่ไหน ความผันผวนยังคงสูง ขนาดของตลาดคริปโตหดตัวไป หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เป็นแค่การพักตัวระยะสั้น หรือจะกลับไปสู่ตลาดหมี การอภัยโทษของทรัมป์ไปถึงขั้นสูงสุด ประธานาธิบดีแค่โบกมือ BitMEX ทั้ง สาม คนก็ล้างมลทินได้ ด้านหนึ่งฟื้นคืนชีพ แต่ราคากลับลดลง Ethereum จะกลับไปที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่ เหตุการณ์สะเทือนวงการคริปโต ซี ซี ออกเหรียญและแจกเงินผ่านรัฐบาล โปร่งใสและการบริจาคกลายเป็นประเด็นร้อน บี เอ็น บี แจกเหรียญช่วยเหลือผู้ประสบภัย ระบบ ดี ไอ ดี จะช่วยยุติกล่องดำของการกุศลได้อย่างไร สินทรัพย์ อาร์ ดับเบิลยู เอ ต้องการขึ้นบล็อกเชนเพื่อทำงาน แต่การแลกเปลี่ยนคริปโต เม็กซี่ กลับเย็นชาต่อเนื่องนี้ การสร้างโทเค็นมีมูลค่าสูงถึง สามสิบ ล้านล้าน อย่าเพิ่งรีบร้อน all in เพราะ อาร์ ดับเบิลยู เอ ก็อาจจะเป็นกับดัก รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTVThailand วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันก่อนเลยครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับตลาดหุ้นสหรัฐตกลง พร้อมกับความรู้สึกหนีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ตลาดคริปโตครับได้รับแรงกดดันเช่นกันครับ โดยราคาบิตคอยน์ลดลงจาก แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ โดยลดลงไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์เดียวครับ ซึ่งล่าสุดครับทรัมป์ได้กล่าวว่าหากข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านไม่สำเร็จ สหรัฐจะทำการทิ้งระเบิดและเรียกเก็บภาษีจากอิหร่านเพิ่มเติม ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันเกี่ยวกับตลาดที่หนีความเสี่ยงครับ และในขณะเดียวกันความคาดหวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมของธนาคารกลางสหรัฐถูกปรับลดลงเหลือเพียงแค่ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาวะอัตราดอกเบี้ยสูงยังคงไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงในระยะสั้น โดยขณะนี้ครับเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะต้องเผชิญกับการชะลอตัวและสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกที่มีความผันผวนเพิ่มขึ้น โดยที่ บิตคอยน์ ตอนนี้ครับได้ตกลงมาอยู่ที่ระดับสำคัญที่ แปดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ และในระยะสั้นยังคงได้รับผลกระทบจากนโยบายเศรษฐกิจมหภาคและความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยตลาดครับมีความรู้สึกระมัดระวังมากขึ้น และการเก็งกำไรก็กำลังเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ ตามข้อมูลจาก CoinGlass ครับ Bitcoin มีความผันผวนสูงถึง สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยแม้ว่าจะลดลงจากช่วงก่อนหน้า แต่ก็ยังคงใกล้เคียงกับจุดสูงสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วครับ ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นว่าตลาดอยู่ในสภาวะไวต่อความรู้สึก และไม่แน่นอนและความผันผวนที่สูง ก็ช่วยทำให้เทรดเดอร์ครับมีช่องทางในการทำกำไร แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงในการขาดทุนด้วย โดยถูกมองว่าครับเป็นสัญญาณของการกลับตัวของแนวโน้ม หรือการปรับตัวของตลาด ซึ่งตลาดตอนนี้ครับผันผวนอย่างรุนแรง โดย บิตคอยน์ ยังคงดูดซับสภาพคล่องในตลาด ทำให้ออลคอยน์ทั้งหลายครับหลายสกุล ปรับตัวลดราคาลงอย่างมาก และความรู้สึกในตลาดก็เริ่มระมัดระวังมากขึ้น โดยในสภาพแวดล้อมที่ยังมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมหภาคครับ นักลงทุนจำเป็นต้องระมัดระวังความเสี่ยงในระยะสั้น และปรับเปลี่ยนทิศทางของการลงทุนนั่นเองครับ หลังจากการเลือกตั้งในสหรัฐเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ตลาดคริปโตเคอเรนซีครับก็ได้รับกระแสการเก็งกำไรอย่างร้อนแรง โดยปริมาณการซื้อขายพุ่งสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ แต่เมื่ออารมณ์กลับสู่ความสมดุลครับ ตอนนี้ปริมาณการซื้อขายก็ได้ลดลงเหลือเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ลดลงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และในขณะเดียวกันมูลค่ารวมของตลาดคริปโตก็ได้ลดลงจากจุดสูงสุดที่ สามจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ มาอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยที่การปรับตัวครับได้ลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตลาดขาดความกระตือรือร้น และอารมณ์การเก็งกำไรก็ลดลงอย่างชัดเจน ซึ่งก็ได้สะท้อนให้เห็นครับว่ามีการระมัดระวังด้านเงินทุน โดยที่นักลงทุนครับต้องเฝ้าระวังความผันผวนและสัญญาณใหม่ๆ จากนโยบายเศรษฐกิจมหภาคที่จะขับเคลื่อนตลาดครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เมื่อทรัมป์ครับได้กลับเข้ามาที่ทำเนียบขาว เขาก็ได้เริ่มเปิดโหมดอภัยโทษจากประธานาธิบดี โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมครับ เขาได้เซ็นคำสั่งอภัยโทษให้กับผู้ต้องหาเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จลาจลในรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งก็ได้ทำให้พวกเขาได้รับการล้างชื่อออกไปอย่างขาวสะอาด ซึ่งสิ่งที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นครับ คือวันถัดมาเขาได้อภัยโทษให้กับรอส อูบริก ผู้ก่อตั้งตลาดมืดซิลโรดโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ โดยจากการกระทำนี้ครับได้ทำให้หลายๆผู้มีอิทธิพลในวงการคริปโตก็ได้เริ่มขยับตัว โดยเฉพาะ เอส บี เอฟ ครับ อดีต ซี อี โอ ของ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่กำลังถูกขัง และ Bitcoin Jesus อย่างโรเจอร์เวอร์ ต่างก็ได้พยายามสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มของทรัมป์ครับ เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมือง แต่ท้ายที่สุดครับกลับกลายเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง BitMEX ที่คว้าคำสั่งอภัยโทษในครั้งนี้ไปก่อนครับ
BitMEX เคยเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการซื้อขายอนุพันธ์คริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี สองพันยี่สิบ คณะกรรมการการค้าสินค้าแห่งสหรัฐ หรือ ซี เอฟ ที ซี และกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ร่วมมือกันฟ้อง BitMEX โดยกล่าวหาว่าให้บริการการซื้อขายฟิวเจอร์และออปชั่นคริปโตแก่ผู้ใช้งานในสหรัฐ โดยไม่มีการลงทะเบียน และล้มเหลวในระบบต่อต้านการฟอกเงิน ซึ่งได้ละเมิดข้อกำหนดการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางการเงินหลายประการ และเหตุการณ์นี้ถือเป็นสัญญาณสำคัญในการที่สหรัฐจะเข้มงวดกับการกำกับดูแลคริปโต
And Samuel Reed. Now, Reed had pled guilty to violating the Bank Secrecy Act back in twenty twenty-two and agreed to pay a ten million dollars fine. And at the time, prosecutors said the three men effectively operated BitMEX as a money laundering platform and that its purported withdrawal from the United States market was a sham.
เมื่อไม่นานมานี้ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้ให้อภัยผู้ก่อตั้ง BitMEX ทั้ง สาม คน ได้แก่อาร์เธอร์ เฮย์ เบนจามิน เดโล และซามูเอล รีด ซึ่งทำให้วงการสินทรัพย์ดิจิทัลเกิดการถกเถียงกันอย่างรุนแรง และสาธารณชนส่วนใหญ่เชื่อว่า การให้อภัยจากประธานาธิบดีครั้งนี้ มีนัยทางการเมืองที่ชัดเจน และถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์ของทรัมป์ในการดึงดูดการสนับสนุนจากวงการคริปโต
การตัดสินใจของทรัมป์ในการอภัยโทษให้ผู้ร่วมก่อตั้ง BitMEX ทั้ง สาม คนถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ให้คำว่าดื้อรั้นกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนเวทีการเมือง โดยการกระทำนี้ครับได้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในทัศนคติของเขาต่อสกุลเงินดิจิทัลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และยังสอดคล้องครับกับคำสัญญาของเขาที่จะทำให้สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลางของสกุลเงินดิจิทัลในระดับโลกโดยเฉพาะในช่วงการเลือกตั้งครับเมื่อเขาสามารถได้รับการสนับสนุนจากวงการสินทรัพย์ดิจิทัลท่าทางทางการเมืองของทรัมป์ต่ออุตสาหกรรมคริปโตจึงยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามครับการใช้สิทธิ์ในการอภัยโทษของประธานาธิบดีบ่อยครั้งและการให้อภัยผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาที่สำคัญก็ได้เริ่มสร้างความสงสัยในความยุติธรรมทางกฎหมาย และก็ได้ทำให้สังคมครับสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายซึ่งก็อาจจะทำให้สาธารณชนสงสัยว่าคนถัดไปที่จะได้รับการอภัยโทษจะเป็นใครกันแน่ รัฐบาลของทรัมป์กำลังจะเริ่มมาตรการภาษีตอบโต้ในวันที่ สอง เมษายนครับ ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดความกังวลในตลาดทั่วโลกครับ เกี่ยวกับการทวีความรุนแรงของสงครามการค้า โดยขณะเดียวกันครับ ดัชนี พี ซี อี ของสหรัฐในเดือนกุมภาพันธ์กลับพุ่งขึ้นสูงขึ้นโดยไม่คาดคิดครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการกดดันจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ซึ่งแนวโน้มนี้ครับได้ส่งผลกระทบต่อการปรับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐ และยังกระทบครับต่อตลาดบิตคอยน์ด้วย โดยบิตคอยน์ครับได้ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องหลายวัน และเมื่อวานนี้ครับราคาก็ได้ลดลงไปถึง แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ โดยในช่วงหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปีที่แล้วครับ ตลาดมีอารมณ์ที่ดีและมีการเก็งกำไรกันอย่างคึกคัก โดยที่ปริมาณการซื้อขายบิตคอยน์ในวันเดียวได้พุ่งขึ้นสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ในตอนนี้ครับปริมาณการซื้อขายกลับได้ลดลงมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ กลับสู่ระดับก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งปริมาณการซื้อขายที่ลดลงนี้ครับถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่าตลาดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในเร็วๆนี้ และในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็อาจจะต้องเผชิญกับการปรับตัวครั้งใหญ่ครับ
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม บิตคอยน์กว่า แปดพัน เหรียญที่นอนนิ่งอยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ด ปี ได้ถูกย้ายภายในบล็อกเดียว โดยที่ราคาปัจจุบันในการย้ายครั้งนี้มีมูลค่ากว่า หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นการย้ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบเห็นในช่วงนี้ ในวันเดียวกันนั้น ที่อยู่ที่ทำการขุดล่วงหน้าหรือ Pre-mining ที่มี อี ที เอช สองพัน เหรียญ และหลับไหลมานานถึง เก้าจุดเจ็ด ปี ก็ได้ถูกเปิดใช้งาน ทำให้ตลาดต้องจับตามองอย่างมาก และนักยุทธศาสตร์ด้านสินค้าโภคภัณฑ์ของ Bloomberg ไมค์ แมคโคลน ได้เขียนบทความระบุว่า หากดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังคงอ่อนแออย่างต่อเนื่อง อี ที เอช อาจจะกลับไปที่จุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ที่มูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์
เมื่อการขายของเหล่าวาฬผสมกับสัญญาณเตือนที่ว่า อี ที เอช จะกลับไปที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ก็ได้ทำให้ Ethereum ครับต้องเผชิญกับวิกฤตภาพลักษณ์อย่างลึกซึ้ง โดยมันจะสามารถรักษาความเป็นคอมพิวเตอร์โลกที่ไร้ศูนย์กลางได้หรือไม่ หรือมันจะถูกลดสถานะเป็นแค่สินทรัพย์ความเสี่ยงสูงทั่วไป ในช่วงที่ตลาดมีการผันผวนอย่างมหาศาล แต่อย่างไรก็ตามครับวิกฤตครั้งนี้ก็อาจจะกลายเป็นโอกาสครับสำหรับการพัฒนาของระบบนิเวศโดยถ้าหากปรับอัปเกรด Pectra สามารถปรับโครงสร้างค่าธรรมเนียมได้ หาก Layer ทู สามารถสร้างคุณค่ากลับสู่เครือข่ายหลัก และถ้าหากกลไกการ stake สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ทุนได้แล้วก็ อี ที เอช ครับก็ยังมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ครับ แล้วก็กลับมามีแรงขับเคลื่อนกับการเติบโตใหม่ได้ โดยในขณะนี้ครับปริมาณการซื้อขายในตลาดยังคงตกต่ำครับ แต่มูลค่าตลาดก็ยังคงมีเสถียรภาพ ซึ่งบ่งชี้ว่าผู้ลงทุนครับกำลังรอดูสถานการณ์ต่อไป โดยที่หลายคนครับก็กำลังรอให้รัฐบาลทรัมป์ออกแนวทางการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างชัดเจน ซึ่งเมื่อกฎเกณฑ์และนโยบายต่างๆได้ข้อสรุปแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นตัวกระตุ้นสำคัญครับที่จะทำให้ตลาดมีความเคลื่อนไหวทางอารมณ์อีกครั้งนั่นเองครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง แมกนิจูดในเมียนมาครับ ซึ่งถือเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบร้อยปี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน รายครับ และได้รับผลกระทบในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยในกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีอาคารบางแห่งถล่มลงมาครับ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยในสถานการณ์แบบนี้ครับ ซี ซี ผู้ก่อตั้ง Binance ก็ได้ประกาศบริจาค ห้าร้อย บี เอ็น บี ให้กับพื้นที่ประสบภัยในเมียนมาและไทยครับ รวมมูลค่าประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือและการฟื้นฟู โดยหลังจากการบริจาคนี้ครับ ก็ได้เกิดการถกเถียงว่าในอนาคตจะสามารถทำให้การบริจาคมีความโปร่งใส ผ่านระบบการระบุตัวตนแบบกระจายศูนย์หรือ ดี ไอ ดี ได้หรือไม่
ในการบริจาคครั้งนี้ ซี ซี ได้ตั้งคำถามสำคัญว่า มีระบบบริจาคด้วยการระบุตัวตนแบบกระจายศูนย์หรือ ดี ไอ ดี ที่โปร่งใสพอหรือไม่ การติดตามเส้นทางการบริจาคหลังภัยพิบัติ เป็นเรื่องที่สาธารณชนให้ความสนใจเสมอ โดยเขาได้กล่าวว่า หากตอนนี้ไม่มีโซลูชัน ดี ไอ ดี ที่เหมาะสม เขาจะดำเนินการบริจาคผ่าน Binance และ Binance Thailand ต่อไป ในขณะเดียวกัน ทางด้านของรัฐบาลไทยก็ได้เปิดตัวมาตรการนวัตกรรม เพื่อช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัย โดยยังคงเดินหน้าแผนแจกกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งในขณะนี้อยู่ในระยะที่ สาม โดยพยายามใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเร่งกระบวนการช่วยเหลือให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
การกระทำสองอย่างที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมคริปโตและรัฐบาลแบบดั้งเดิม ได้แก่การบริจาค บี เอ็น บี ของ ซี ซี และแผนการแจกกระเป๋าเงินดิจิทัลของรัฐบาลไทย ซึ่งได้ร่วมกันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีดิจิทัลในการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติ โดยเมื่อเครื่องมืออย่างบล็อกเชน กระเป๋าเงินดิจิทัล และการระบุตัวตนแบบกระจายศูนย์หรือ ดี เอ็น ดี เติบโตและพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง กลไกการกุศลและการบริจาคทั่วโลกก็อาจจะก้าวข้ามจากแพลตฟอร์มแบบดั้งเดิมครับ ไปสู่ยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น โดยถ้าหากระบบ ดี ไอ ดี บนบล็อกเชนได้รับการใช้งานอย่างแพร่หลายครับ การดำเนินการการช่วยเหลือในอนาคตก็จะสามารถติดตามได้ง่ายขึ้น และมีพื้นฐานความน่าเชื่อถือที่แข็งแกร่ง อีกทั้งจะยังช่วยเพิ่มการขับเคลื่อนทางเทคโนโลยี ให้กับกลไกการช่วยเหลือแบบมนุษยธรรม ในการเผชิญกับภัยพิบัติครับ ซึ่งเทคโนโลยีและความเห็นอกเห็นใจ ก็ได้ร่วมกันสร้างรูปแบบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังที่ตามมาครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินแบบดั้งเดิมจำนวนมากครับกำลังหันมาให้ความสนใจกับการปฏิวัติสินทรัพย์โทเค็นหรือ Tokenization มากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยที่สถาบันการเงินชั้นนำอย่าง เจ พี Morgan State Street และ Goldman Sachs กำลังเร่งสำรวจการนำทั้งทุน หุ้น พันธบัตร และอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงสินทรัพย์ทางปัญญา และแม้แต่ของสะสม มาแปลงเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ในโลกจริง หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ บนบล็อกเชนครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหมุนเวียนและการรวบรวมสินทรัพย์ โดยข้อมูลล่าสุดครับได้ระบุว่า ปัจจุบันสินทรัพย์ในโลกจริงหรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่ได้อยู่ในโทเค็นบล็อกเชนมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ และถ้าหากรวมกับ Stablecoin ยอดรวมครับจะทะลุถึง สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ โดยสินเชื่อมหภาคครับภาคเอกชน มีสัดส่วนที่สำคัญในตลาดนี้อย่างมากครับ แต่อย่างไรก็ตามท่ามกลางกระแสความคาดหวังที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับ อาร์ ดับเบิลยู เอ ผู้บริหารของ เม็กซี่ กลับออกมาเตือนครับถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณว่าการปฏิวัติสินทรัพย์ในครั้งนี้อาจจะไม่ได้สดใสอย่างที่หลายคนคาดคิดครับ
ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ซี โอ โอ ของแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโต เม็กซี ได้ออกมาเตือนว่า การนำสินทรัพย์ในโลกจริงหรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ มาโทเค็น อาจนำไปสู่ความเสี่ยงด้านการรวมศูนย์ ซึ่งรวมถึงการถูกตรวจสอบ สภาพคล่องที่ต่ำ ความไม่แน่นอนทางกฎหมาย ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ และแม้กระทั่งการถูกยึดสินทรัพย์โดยรัฐหรือบุคคลที่สาม เขาชี้ให้เห็นว่าหากสินทรัพย์ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ หรือองค์กรที่มีอำนาจในการรวมศูนย์ การโทเค็นสินทรัพย์ก็จะเป็นเพียงการเปลี่ยนโฉมระบบเดิมเท่านั้น ไม่ใช่การปฏิวัติทางการเงินอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มีความไม่แน่นอนทางกฎหมาย หรือมีความเสี่ยงทางการเมืองสูง โอกาสที่สินทรัพย์จะถูกยึดก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
I mean, prior to founding Mantra, I'd done some really early tokenization work back in twenty nineteen. We actually tokenized a professional <laughs> basketball player's contract, and um, obviously timing wasn't, uh, wasn't right.
จากรายงานการวิจัยล่าสุดของ Trend Finance ครับ ซึ่งได้ทำการสำรวจสถาบันการเงินรายใหญ่ เช่น Citi Standard Chartered และ McKinsey พบว่าถึงแม้ทุกฝ่ายครับจะมีความคาดหวังสูงต่อโทเค็นทรัพย์สินในโลกจริงหรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ แต่กลับมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ เกี่ยวกับขนาดของตลาดในอนาคต โดย McKinsey ครับได้มองอย่างระมัดระวัง โดยคาดการณ์ว่าตลาด อาร์ ดับเบิลยู เอ ในอนาคตจะมีมูลค่าอยู่ระหว่าง สองถึงสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Standard Chartered ครับและผู้บริหารของเครือข่ายบล็อกเชน Polygon กลับมองว่าตัวเลขนี้อาจจะสูงถึง สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ โดยแม้ว่าหลักการของ อาร์ ดับเบิลยู เอ Tokenization ครับจะมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มสภาพคล่องและประสิทธิภาพของสินทรัพย์ แต่ Tracy Jin ครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ MEXC ได้เตือนถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนทางกฎหมาย อุปสรรคด้านกฎระเบียบทั่วโลก และความปลอดภัยทางไซเบอร์ครับ ซึ่งถือเป็นปัจจัยที่อาจจะขัดขวางการเติบโตของตลาดนี้ ด้วยเหตุนี้ครับอุตสาหกรรมควรหลีกเลี่ยงและการวิ่งตามกระแสโดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน แต่ควรมุ่งเน้นครับไปที่การสร้างระบบการกำกับดูแล และการบริหารความเสี่ยงที่แข็งแกร่ง เพื่อให้สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง และยืนอยู่ท่ามกลางโอกาสอันมหาศาลในอนาคตที่รอเราอยู่นั่นเองครับ
รายงานจาก Wall Street Journal ระบุว่า ทีมที่ปรึกษาของทรัมป์กำลังพิจารณาใช้พระราชบัญญัติอำนาจทางเศรษฐกิจ ภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศ หรือ ไอ อี อี พี เอ เพื่อเรียกเก็บภาษีสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคู่ค้าการค้าของสหรัฐแทบทุกประเทศ เอลอน มัสก์ได้ออกมาร้องเรียกให้ยุติการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ได้วิจารณ์นโยบายการเงินของเฟดที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ โดยเขาชี้ให้เห็นว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและการคุมเข้มการเงินของเฟดทำให้เกิดการหดตัวของสินเชื่อ ความกดดันต่อธุรกิจ และอาจนำไปสู่วิกฤตการเงินได้ Goldman Sachs คาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของค่าใช้จ่ายในการบริโภคส่วนบุคคลหลักในปีนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้คาดว่าอัตราจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการคาดการณ์ภาษีที่ต่ำกว่า ในขณะเดียวกัน Goldman Sachs คาดว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย สาม ครั้งในครึ่งปีหลังของปีนี้ เพื่อตอบสนองต่อผลกระทบการเติบโตทางเศรษฐกิจและการจ้างงานที่ได้รับผลกระทบ การสอบสวนจากเมลออนไลน์แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ในสหราชอาณาจักรได้แช่แข็งสินทรัพย์คริปโตผิดกฎหมายที่มีมูลค่าประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ไมเคิล เซเลอร์ ผู้ก่อตั้ง Strategy ได้ออกมาทำนายอย่างกล้าหาญในการกล่าวสุนทรพจน์ว่า บิตคอยน์จะมีมูลค่าพุ่งสูงถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์ภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับ รวมถึงรายการ BTV Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในวงการคริปโต มานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนเลยครับอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ และถ้าหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิง ให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ